ที่ตั้งและอาณาเขตทิศเหนือติดกับอำเภอดงหลวง อำเภอธาตุพนม ทิศตะวันออกติดกับแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาว ทิศใต้ติดกับอำเภอดอนตาลและอำเภอนิคมคำสร้อย ทิศตะวันตกติดกับอำเภอหนองสูงและอำเภอคำชะอี อำเภอเมืองมุกดาหารแบ่งเขตการปกครองออกเป็นจำนวน 12 ตำบล 1 เขตเทศบาล 149 หมู่บ้าน ซึ่งมีจำนวนประชากร 137,793 ราย เป็นเกษตรกรจำนวน 48,280 ราย มีครัวเรือนทั้งหมดจำนวน 50,432 ครัวเรือน และเป็นครัวเรือนเกษตรกร 19,305 ครัวเรือน สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหาร ซึ่งมีอัตรากำลังจำนวนทั้งหมด 10 คน และมีนายถาวร ปัทุม ตำแหน่งเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหารเป็นผู้บริหารงาน ด้านข้อมูลการเกษตร มีครัวเรือนเกษตรกร 19,305 ครัวเรือน มีพื้นที่ทั้งหมด 716,516 ไร่ พื้นที่ปลูกข้าวจำนวน 139,605 ไร่ โดยแยกเป็นข้าวเหนียวกข.6 จำนวน 140,233 ไร่ ผลผลิต 470 กิโลกรัมต่อไร่ แยกเป็นข้าวเจ้าหอมมะลิ 105 จำนวน 35,434 ไร่ ผลผลิต 424 กิโลกรัมต่อไร่ พื้นที่ปลูกยางพาราจำนวน 55,790 ไร่ เปิดกรีดแล้ว 55,397 ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย 380 กิโลกรัมต่อไร่ พื้นที่ปลูกมันสำปะหลังจำนวน 43,124 ไร่ ผลผลิต 3,500 กิโลกรัมต่อไร่ พื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมัน 1,125 ไร่ พื้นที่ปลูกอ้อยโรงงานจำนวนพื้นที่ 34,890 ไร่ ผลผลิต 12,000 กิโลกรัมต่อไร่ และพื้นที่อื่นๆ 317,173 ไร่ การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหาร ใช้ระบบส่งเสริมการเกษตรในการขับเคลื่อนงาน ซึ่งมีคำสั่งมอบหมายเจ้าหน้าที่รับผิดชอบตำบล งานตามภารกิจต่างๆ เน้นการทำงานเป็นทีม มีการจัดทำแผนรายปี เพื่อเป็นกรอบการปฏิบัติงาน ใช้กระบวนการ 5 ส ในการจัดระเบียบและปรับปรุงสำนักงาน ก่อให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ดีในการปฏิบัติงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ทั้งนี้สำนักงานได้มีการจัดตั้งศูนย์บริการประชาชน เพื่อให้บริการเกษตรกรในการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร และการให้บริการให้คำปรึกษา แก้ไขปัญหาด้านการเกษตร และยังเป็นแหล่งถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรให้กับพี่น้องประชาชน การปฏิบัติงานในพื้นที่ใช้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.และศูนย์เครือข่าย เป็นจุดถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน วิสาหกิจชุมชน องค์กรเกษตรกร เกษตรกรผู้นำ และผู้นำชุมชนเป็นกลไกในการปฏิบัติงาน ผ่านการประสานความร่วมมือของเกษตรตำบล ด้านข้อมูลสถาบันเกษตรกร มีดังนี้ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน 117 กลุ่ม และมีเครือข่าย 1 กลุ่ม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร 13 กลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกร 13 กลุ่ม กลุ่มส่งเสริมอาชีพ 13 กลุ่ม กลุ่มอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน 149 ราย Smart Farmer จำนวน 3 ราย Young Smart Farmer จำนวน 2 ราย มีกิจกรรมเด่น มีศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอเมืองมุกดาหาร ซึ่งตั้งอยู่ ณ หมู่ 1 ตำบลนาโศก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร มีนายถาวรเผาภูไทยเป็นเกษตรกรต้นแบบ สินค้าหลักได้แก่ข้าว มีฐานการเรียนรู้ แปลงเรียนรู้ และหลักสูตรการเรียนรู้ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรทุกสาขา และมีศูนย์เครือข่ายทั้งหมดจำนวน 28 ศูนย์ ครอบคลุมทุกตำบล ส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบแปลงใหญ่ มีจำนวนทั้งหมด 7 แปลง ได้แก่ แปลงใหญ่ข้าวจำนวน 2 แปลง ตั้งอยู่ณหมู่ 7 ตำบลนาศรีนวล หมู่ 2 ตำบลโพนทราย แปลงใหญ่อ้อยจำนวน 1 แปลง ตั้งอยู่ณหมู่ 12 ตำบลดงเย็น แปลงใหญ่ยางพาราจำนวน 3 แปลง ตั้งอยู่ณหมู่ 9 ตำบลดงเย็น ตั้งอยู่ณหมู่ 1 ตำบลดงมอน และอีก 1 แปลงตั้งอยู่ณหมู่ 1 ตำบลนาโศก และสุดท้าย แปลงใหญ่ไม้ดอกไม้ประดับจำนวน 1 แปลง ตั้งอยู่ณหมู่ 3 ตำบลมุกดาหาร และมีการส่งเสริม Young Smart Farmer ต้นแบบ ด้านการเกษตรผสมผสานของนางสาวรัชนีน้อยเสียงศรี และเป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ ณ ตำบลมุกดาหาร ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน กลุ่มมัสลูม 27 เห็ดสร้างอาชีพ ณ ตำบลดงเย็น มีกิจกรรมจัดเวทีประเมินศักยภาพและจัดทำแผนพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชน โครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ตั้งศูนย์ศัตรูพืชชุมชนครอบคลุมทุกตำบลในเขตอำเภอเมืองมุกดาหาร ตั้งอยู่ณหมู่ที่ 2 ตำบลโพนทราย เพื่อถ่ายทอดความรู้และบริการจัดการศัตรูพืช ส่งเสริมการใช้สารชีวพันธุ์ในการกำจัดศัตรูพืช ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตั้งอยู่ณหมู่ที่ 2 ตำบลโพนทราย และมีศูนย์เครือข่ายหมู่ที่ 3 บ้านศูนย์ไหม ตำบลมุกดาหาร เพื่อถ่ายทอดความรู้เรื่องดินและปุ๋ย การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต และมีการจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอษาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในวันที่ 5 สิงหาคม 2565 ณ โรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อบูรณาการความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานวิชาการ ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการให้บริการแก้ไขปัญหาการเกษตร ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล อย่างครบวงจรในคราวเดียวกัน ภายในงานมีกิจกรรม การลงนามถวายพระพร การจัดนิทรรศการในการเฉลิมพระเกียรติ และมีการให้บริการคลินิกเกษตรทั้งหมดจำนวน 20 คลินิก และมีทั้งภาครัฐและเอกชน จัดบูธ และมีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และกลุ่มส่งเสริมอาชีพ ร่วมจัดจำหน่ายสินค้าปลอดภัยในครั้งนี้ด้วย สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหารมีความมุ่งมั่นพัฒนาเกษตรกร และมีวิสัยทัศน์ ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้อยู่ดีกินดี มีความพอเพียง ปลูกพืชปลอดภัย อยู่ได้อย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ